สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมค่ะคลิปนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้กำลังเคลื่อนไปในทิศทางไหนนะคะและหัวใจของคุณกำลังต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ เช่นเดิมนะคะเมย์จะขอแบ่งการอ่านออกเป็นสี่สถานะค่ะสำหรับคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหา และสำหรับ part สุดท้ายนะคะนั่นก็คือ part ของ คู่รักที่ไม่ได้มีประเด็นและไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ part ค่ะเพื่อให้คุณได้ฟังในช่วงที่ตรงกับหัวใจของคุณมากที่สุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะการอ่านนี้อิงจากพลังงานโดยรวมของแต่ละราศีถ้าเนื้อหาใดสั่นสะเทือนใจคุณขอรับไว้เป็นพลังในการเติบโตนะคะและถ้าบางช่วงยังไม่ตรงกับคุณก็ขอให้ปล่อยมันไปอย่างเบามือนะคะ สำหรับ birth chart เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะคุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ birth chart ด้านล่างตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดูแบบโหราศาสตร์ไทยและพลังงานของคุณตรงก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันค่ะคลิปนี้ดูได้ทั้งผู้หญิงและดูได้ทั้งผู้ชายเลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำนายดวงค่ะหมอเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ที่น่ารักนะคะผู้ชมที่น่ารักและรวมถึงคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกันย์และชาวส่องทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดนะคะจะมีใครเข้ามาไหมพลังงานของคุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนให้เข้ามานะคะและควรที่จะเปิดใจไหมในช่วงนี้นะคะเราขอดูลัคนาราศีของเขาค่ะ ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ ราศีธนู และ ราศีเมษค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู จะมีใครเข้ามาไหมนะคะพลังงานของคุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนให้เข้ามานะคะ โอ้คนคนนี้เป็นคนฉลาดค่ะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำงานแค่งานเดียวแต่ว่าอาจจะมีความสามารถหลายด้านอาจจะมีความรับผิดชอบเยอะค่ะ อาจจะทำธุรกิจแล้วก็อาจจะทำงานประจำไปด้วยนะคะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมี energy เหมือนเด็กนะคะ คนคนนี้เมย์มองว่าเขาดูเป็นคนที่ มีบุคลิกที่น่ารักนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงน่ารักค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะรู้สึกว่าเออ เขาดูอารมณ์ดีนะคะ ดูเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะคะ ไม่บอกเลยว่าคนคนนี้ เขาเหมาะสมกับคุณดีนะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขค่ะ คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยนะคะ มี passion ต่อกัน ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับเขา หรือว่าครั้งแรกที่เขาได้เจอกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดนะคะ ชอบคนคนนี้ หลงใหลคนคนนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาค่ะ ที่รู้สึกเสพติดคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ energy ของคนคนนี้ ไม่ว่าเขาดูครบแล้วนะคะ ทั้งการงาน การเงิน การใช้ชีวิต ตอนที่คุณได้เจอกับเขาจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณพึงพอใจกับตัวเองค่ะ แล้วเขาก็จะอยู่ในพลังงานนั้นด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอกัน จากการเดินทางนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็รวมถึงหน้าที่การงานด้วยนะคะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ มีแรงดึงดูดต่อกันเยอะมากๆเลยค่ะ คุณกับเขาเนี่ยมีความผูกพันกันนะคะ ในระดับจิตวิญญาณ คุณอาจจะเคยฝันเห็นใครบางคนมาก่อน หรือว่าก่อนที่คุณจะได้เจอเขาอะค่ะ อาจจะมีลางบอกเหตุนะคะ คุณอาจจะฝันถึงเขาหรือว่าฝันถึงใครบางคนค่ะ หรือว่าอาจจะเป็น Angel Number แบบนี้ด้วยนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตาของคุณและเขาหมุนแล้วนะคะ อืม เมย์มองว่าบุคลิกของคนคนนี้ เขาอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความในใจที่มีให้กับคุณมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะมีความเขินอายนิดหนึ่งนะ คุณอาจจะได้เจอกับผู้หญิงขี้อาย หรือว่าอาจจะได้เจอกับผู้ชายที่ปากหนักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาดูเป็นคนน่ารักนะ เขาดูเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่สดใส ร่าเริงค่ะ ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีด้วยค่ะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าแล้วคุณเนี่ยควรที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งนี้ไหม ถ้าคุณเปิดใจคุณได้แต่งงานนะคะ ความรักที่มั่นคง ความรักที่จริงใจ ความรักที่ซื่อสัตย์นะคะ ความรักครั้งนี้ มันพัฒนาได้ค่ะ ไปจนถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยต้องเจอกัน ต้องมาพบกัน เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยถูกกำหนดไว้ให้มาเป็นคู่กันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกับเขาจะหนีไปไหนไม่ได้นะคะ ไม่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยคุณอาจจะพิจารณาคนคนนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ว่าคุณอาจจะขอดูความพยายามของเขา แล้วก็ใช้เวลาในการเรียนรู้จักคนคนนี้นะคะ เพราะว่าชาวราศีกันในบางท่านคุณก็อาจจะกลัวความรัก หรือว่าอาจจะเคย ผิดหวังในเรื่องราวของความรักมานะคะสำหรับบางท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะลังเลใจนิดนึง ก็อาจจะดูเขาเยอะนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใช้เวลาเรียนรู้ดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างไรนะคะ คนคนนี้เขาก็คือคนที่คุณกับเขาต้องมาเจอกันนะคะ มาครองคู่ มารักกัน มาแต่งงานอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็ชาวราศีกันอาจจะต้องเดินทางนะคะ หรือว่า สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ว่าการเดินทางจะโดดเด่นมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณออกเดินทาง หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายค่ะ ไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายขึ้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะ อยากได้ไอเดียใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน หรือว่าอยากมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ คุณอาจจะต้องไปลงคอร์ส หรือว่าสัมมนา หรือว่าหาไอเดียใหม่ๆนะคะ เดินทางท่องเที่ยว คุณอาจจะได้เจอกับความรักครั้งนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะจินตนาการไม่ออกด้วยว่าถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณอาจจะจินตนาการถึงเขาไม่ออกว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาจะเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเพียงแค่คุณจะต้องจินตนาการถึงรักที่คุณปรารถนา จินตนาการถึงแต่สิ่งดีๆ และบอกกับตัวเองในทุกๆวันค่ะว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับคนที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นของคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีกันค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีกันนะคะ ในภายของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เมย์จะเปิดความรู้สึกของเขา แล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะถอยดีนะคะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาค่ะ ราศีเมถุน ราศีเมษ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ราศีมีนค่ะ และราศีพฤษภ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ โอ้ เมย์ว่าเขาเองเขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ มีความหลงไหลในตัวคุณอยู่ค่ะ แต่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูต้องใช้ความพยายามเยอะไปหน่อย ไม่รู้นะว่าเขาเคยพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไหม แต่ในมุมของเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย บางท่านอาจจะบอกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหมอเมย์เขาเหนื่อยแล้วหรอ ใช่ค่ะ เขาเหนื่อยแล้ว เขารู้สึกว่าเขาต้องสู้อะสู้กับความสัมพันธ์นี้แม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างนะคะ ระหว่างคุณกับเขาที่เขามองเห็นว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคในอนาคตได้ จริงๆเขาเองเขาก็อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าเขาเองเขาก็อยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนนะแล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาด้วยค่ะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย ไม่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากไปต่อกับคุณนะเขาชอบคุณค่ะ มันค่อนข้างชัดเจนว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อยากที่จะ ไปต่อข้างหน้ากับคุณเนี่ย ไม่ว่าเขาอยากเลือกคุณนะ แต่ปัญหาที่คุณกับเขามีร่วมกันอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันยากที่จะผ่านไปได้ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนขยันค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เขาชอบนะ เป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงในอุดมคติของเขาเลย ปัจจุบันนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีความรักดีๆ อยากที่จะมอบให้กับคุณ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนเก่ง คุณขยันทำงานด้วยค่ะ เขามองเห็นว่าคุณเนี่ย มีความแตกต่างจากคนอื่น ก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ฉลาดมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ สนใจในเรื่องของอนาคตของตนเอง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ บุคลิกของคุณ ความสวยความหล่อ และรวมถึงจิตใจ นิสัย ไม่ว่าคนคนนี้เขาชอบคุณมากๆเลย แต่มันติดอยู่เรื่องเดียวค่ะ นั่นก็คือความคิดเห็นบางอย่างที่คุณกับเขา ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง ยังไม่เข้าใจ คุณกับเขามีความเข้าใจกันคนละทาง หรือว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เขาเห็นแล้วว่า มันพัฒนายาก แล้วถ้าพัฒนาต่อไปเนี่ย มันอาจจะ เป็นปัญหาได้ในอนาคต ขอดูหน่อยค่ะ และความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้ถูกพัฒนาไหม หรือว่าเราควรที่จะถอยดีนะคะ ไพ่มันค่อนข้างชัดนะ ชาว ราศีกันย์ คือความรักครั้งนี้ไม่บอกเลยว่ามันต้องใช้การลงทุน ต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ถูกพัฒนา ถ้าคุณไหว มันก็จะได้ถูกพัฒนาแหละ เพราะว่ามันคือหน้าไพ่ของคนที่เคลื่อนไหว หน้าไพ่ของคนที่พยายาม หน้าไพ่ของคนที่พยายามทุ่มเท แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย คุณไม่ไหวแล้ว คุณไม่สู้แล้วอะถอยดีกว่าค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าคุณเดินต่อไป มันก็จะยังไม่มีความชัดเจนในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ต้องขอพูดตรงๆว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่เห็นอนาคต ยังไม่มีจุดหมายปลายทาง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆเลย บางวันก็มีความสุข บางวันก็รู้สึก อึดอัด บางวันก็รู้สึก พูดอะไรไม่ได้ เหนื่อย อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า มันก็มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมมันมี แต่ว่ามันต้องผ่านการทุ่มเทค่ะ ความพยายาม การเอาใจใส่ พยายามเข้าหา คุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบที่คุณจะไม่เป็นอะไรอะ ถ้าเกิดว่า มันต้องใช้เวลา ถ้าคุณเร่ง ถ้าคุณรีบอะ เมย์ว่ามัน มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ซึ่งถ้าคุณอดทนรอได้ คุณพยายาม คุณเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ คุณอดทนคุณรอได้อะ มันก็มีเกณฑ์ค่ะที่ความสัมพันธ์นี้จะได้ขยับไปข้างหน้านะคะ มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีโอกาสเลย หน้าไพ่ไม่ได้ขึ้นว่ามันไม่มีโอกาสเลย แต่ว่าก่อนที่จะได้พัฒนาเนี้ย น่าจะต้องใช้เวลาเยอะ เพราะว่าตัวเขาเองหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะ ที่ยังรู้สึกว่า ยังอยากไปเรื่อยๆ ยังอยากมีอิสระ ยังอยากใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่คำแนะนำ คนรอก็ท้อเป็นนะ ชาวราศีกันย์ก็ต้องใช้คำพูดนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ท้อ คุณรอได้อะ เออ มันก็ มันก็จะได้พัฒนาแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าตามหน้าไพ่มันก็ค่อนข้างนานนะคะ บางครั้ง คุณอาจจะต้อง เคลียร์กับตัวเอง คุณก็ต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่าคุณต้องการอะไร ความรักแบบไหนที่คุณต้องการ ความรักแบบไหนที่คุณอยากจะมีไว้ข้างๆ ความรักครั้งนี้มันทำให้คุณมีความสุขไหม ความรักมันต้องมาพร้อมกับความสุขนะคะ ความรักไหนที่มันมาพร้อมกับความทุกข์อ่ะ มันเป็นความรักที่ จะกัดกินเวลาของคุณไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกัดกินความรู้สึกของคุณไปเรื่อยๆด้วย แต่ถ้าความรักครั้งไหนที่มันมีความสุข มันทำให้คุณสนุก มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากไปต่ออ่ะ ความรักครั้งนั้นมันก็เป็นความรักที่ดีนะคะ มันก็เป็นความรักที่น่าลองเสี่ยง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกกับคุณนั่นก็คือ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณต้องการความรักแบบไหน คนรักแบบไหนที่คุณอยากมีไว้ในชีวิต เพราะเอาจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้มีเวลาทั้งชีวิตนะคะ มารอใครอ่ะ เมย์ก็จะพูดเสมอนะคะว่าเวลาของเรามันมีคุณค่ามาก มันสามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา ยิ่งคุณเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ มันก็จะยิ่งทำให้คุณเจอคนที่ใช่ช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตอบตัวเองแล้วว่าคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณไหม ถ้าคุณยืนยันว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณ และระหว่างการเดินทางเนี้ยค่ะ คุณรอได้ คุณไม่ทุกข์ คุณมีความสุข ไพ่ก็บอกแล้วนะว่ามันจะได้ถูกพัฒนาในอนาคต ซึ่งระยะเวลาที่จะได้ถูกพัฒนาเนี่ย ไพ่ไม่การันตีเลย พอดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยเมย์ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานอยู่พอสมควร แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจังเลย ไม่มีความสุขเลยไพ่แนะนำว่าคุณควรถอยนะคะ อย่างน้อยๆก็ถอยออกมาพัก ให้ใจได้พัก ให้เราได้ยินเสียงตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเปิดออกเป็นความรู้สึกของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ ปัญหาที่คุณกับเขามีร่วมกันเนี่ยมันจะคลี่คลายลงไหมนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขา ราศีธนู ราศีเมษ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ราศีมังกร และราศีกรกฎค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ตอนนี้เขายังรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ โอ้ ไม่ว่าเขารู้สึกเหนื่อย จริงๆภาพฝันของการแต่งงานการสร้างครอบครัวค่ะ มันยังคงมีอยู่นะ ไม่ว่าภาพฝันที่เขาอยากอยู่กับคุณ อยากใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ มันยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้วเป็นแฟนกัน เขาก็จินตนาการถึงการแต่งงานกับคุณในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้ว แต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะ เขายังคงอยากให้มันเป็นอย่างนั้นตลอดไปนะคะ ยังคงต้องการภาพฝันนั้นอยู่ และในกรณีที่เขาคอมมิตแล้ว มีคนในครอบครัวแล้วนะคะ ไม่รู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยจริงๆ เพราะเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ความรู้สึกของเขายังเหมือนเดิมอยู่ไหม เมย์ว่ายังเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือความเหนื่อยล้านะคะ ความเหนื่อยล้า จริงๆเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรค แม้ว่ามันจะดูยาก แต่ความรักอะค่ะ มันยังมีอยู่ เขารู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องสู้กันอีกเยอะมากๆ แต่ความผูกพัน ความรัก มันก็ยังคงมีอยู่ในหัวใจของเขาอะนะคะ เขาอยากจะเดินทางมาเจอคุณ อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าวไปข้างหน้า อยากที่จะแก้ไขปัญหาที่คุณกับเขามีร่วมกัน ความรักยังคงอยู่ ภาพฝันก็ยังคงอยู่ ภาพในอดีตที่เคยหอมหวานก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าเขารู้ดีค่ะว่ามันเหนื่อย เขารู้ดีว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ง่ายเลย ขอดูหน่อยค่ะ ปัญหาของคุณกับเขาที่มีร่วมกันเนี้ย มันจะคลี่คลายลงไหมนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต้องมีการตกลง มีความเด็ดขาด มีความชัดเจน ที่สำคัญอะความรู้สึกเนาะ มัน เสียไปแล้ว มันไม่มีทางกลับคืนมาได้ค่ะ ถามว่าปัญหาเนี่ย มันจะคลี่คลายไหม ตัวปัญหาค่ะ มันจะคลี่คลาย ถ้าเกิดว่าคุณมีการพูดคุยกัน ด้วยการไม่ใช้อารมณ์ ด้วยเหตุผล และมีการเปลี่ยนแปลง มี ข้อตกลงนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะทำตามเงื่อนไขเหล่านี้ได้อะ ตัวปัญหาค่ะ มันจะคลี่คลาย แต่ ส่วนที่เรียกว่าความรู้สึก เมย์มองว่ามันต้องใช้เวลา แม้ว่าปัญหาจะคลี่คลาย แม้ว่าคุณกับเขาจะปรับความเข้าใจกันได้ แต่ความรู้สึก มันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ในการเยียวยานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปัญหาที่คุณกับเขามีร่วมกันเนี่ย มันจะคลี่คลายไหม คลี่คลายค่ะ แต่ความรู้สึกเนี่ยต้องใช้เวลาในการเยียวยานะคะ ถ้าเป็นปัญหาใหญ่ก็ใช้เวลานานหน่อย ถ้าเป็นปัญหาเล็ก ก็ อาจจะต้อง ค่อยๆเยียวยากันไปนะคะ ถ้าความเชื่อใจยังคงอยู่นะคะเมย์มองว่าปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันก็พอที่จะคุยกันได้ แต่ถ้าความเชื่อใจมันหมดลงอ่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำ ไพ่คำแนะนำของคุณ พูดในเรื่องของ คุณต้องเชื่อมั่น ในตัวคุณเองอะ เมย์รู้สึกว่าไพ่ใบนี้อยากจะสื่อกับคุณว่า นางฟ้าประจำตัวคุณ เทวดาประจำตัวคุณ เห็นหมดเลยค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณไม่ไหว คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือ จากผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณ คุณน้าคุณ คุณป้าคุณนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือที่เป็นผู้หญิง คุณจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ คุณจะได้รับพลัง คุณจะได้รับการโอบกอด คุณจะได้รับการเยียวยานะคะ แต่สิ่งที่มันสำคัญเลยอ่ะ คุณต้องเชื่อ ในสิ่งที่คุณเป็น ในตัวตนของคุณ ในความเก่ง ความน่ารัก ความดี คุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณมี ยิ่งคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากเท่านั้นค่ะ อย่าร้องขอให้ใครเชื่อคุณ ตราบใดที่คุณยังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเอง จะไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำนั่นก็คือเชื่อมั่นในตัวคุณเองก่อน เชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณคู่ควรกับการได้รับการเคารพ การให้เกียรติ การได้รับการเคารพในที่เนี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาประเคนหรือว่ามาสรรเสริญเยินยออะไรคุณนะ แต่เขาต้องเคารพ ความรู้สึกของคุณ เขาต้องให้เกียรติความรักและความซื่อสัตย์ของคุณ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องลดคุณค่าของคุณเพื่อรักษาคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บปวด คนคนนี้เคยทำให้คุณเป็นทุกข์ คนคนนี้เคยทำเรื่องบางเรื่องที่ผิดศีลธรรมกับคุณ เขาจะต้องชดใช้หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเจ็บปวดมาก และความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังไปต่อด้วยกันได้ และถ้าเกิดว่าคุณอยากไปต่อกับเขา คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้โอกาส แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยเขานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือการตัดสินใจของคุณไพ่มีหน้าที่เป็นไกด์ไลน์นำทางให้กับชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ และไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนเมย์เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ใน part ของ คู่รักที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะ คู่รักที่ความสัมพันธ์ดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดข่าวดีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ไพ่ขึ้นมาเตือน ไพ่ขึ้นมาบอก ไพ่ขึ้นมาแนะนำแบบนี้ก็ได้นะคะ และ เคล็ดลับของการเติมเต็มความสัมพันธ์ค่ะ จะเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณอย่างไรนะคะ ให้รักกันมากขึ้น เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาค่ะ ราศีมีน ราศีมังกร ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ราศีธนู และราศีกุมค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดข่าวดีของคุณนะคะ หรือว่าคำแนะนำจากไพ่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ไม่ว่าเดือนนี้คุณกับเขาจะมีบททดสอบกันนะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงค่ะ ต้องจับมือฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ หรือว่า อาจจะเป็นในเรื่องของ การหาเงิน อืม เป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ เดือนนี้เขาอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลง หรือว่าคุณอาจจะมีเวลาให้เขาน้อยลงนะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือความรัก คุณกับเขาก็ยังคงรักกันอยู่ ยังเคียงคู่กันอยู่นะคะ บททดสอบเนี้ยจะเข้ามาทำให้คุณเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน จะทำให้คุณเห็นคุณค่าของคนที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณ ในขณะเดียวกันเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่เขายากลำบาก หรือว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขายากลำบากอะค่ะ ความรักของคุณกับเขามันจะมั่นคงมากขึ้น เมย์มองว่ามันไม่ได้เป็นบททดสอบที่เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของคุณ แต่มันจะเข้ามาทำให้คุณรักกันมากขึ้น ให้คุณกับเขาอะค่ะ จับมือเคียงข้างกัน แล้วก็มีความเชื่อมั่นในกันและกันนะคะ บางทีเนี่ยบททดสอบเนี้ยค่ะ อาจจะทำให้เขาขอคุณแต่งงานเลยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะทำให้คำว่าครอบครัวค่ะ มันมั่นคงมากขึ้น มีความรัก มีแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งกันและกัน คุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน อาจจะเหนื่อยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าสังคม อืม หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่เราก็หลีกหนีไม่ได้นะ มันก็เป็นเรื่องที่ เราอาจจะควบคุมไม่ได้นะคะ แต่ว่าเรารับมือได้นะ ถึงต่อให้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่เราสามารถที่จะรับมือแล้วก็แก้ไขมันไปได้นะคะ บททดสอบนี้หรือว่าเหตุการณ์นี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมเนี้ยจะทำให้คุณรักกันมากขึ้น จะทำให้คุณฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปด้วยกันมากขึ้นนะคะ เขาจะมั่นใจเลยว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับการเป็นแม่ของลูกเขา คู่ควรกับการเป็นพ่อของลูกเขานะคะ คู่ควรกับการที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ถ้าคุณเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยมีเกณฑ์นะที่เขาจะขอคุณแต่งงาน หรือว่าในบางท่านเนี่ยที่คุณแต่งงานแล้วนะคะ เขาจะรู้สึกโชคดีค่ะที่เขามีคุณ เขาจะรู้สึกอยู่ในใจนะ ไม่มั่นใจว่าเขาจะพูดออกมาหรือเปล่านะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือเขาดีใจที่มีคุณ เขารู้สึกขอบคุณโชคชะตานะ ที่ส่งให้คุณนะคะ มาเป็นคู่ของเขานะคะ ไม่ว่าเดือนนี้คุณจะเจออะไร ขอให้รู้ไว้ค่ะว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ แล้วคุณจะมีกันและกันนะคะ อยู่เสมอ ขอดูเคล็ดลับ จะทำอย่างไรนะคะ ให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย รักกันมากขึ้น การช่วยเหลือ เมย์มองว่ามันเป็นการช่วยเหลือ เป็นความผูกพัน เป็นการ ร่วมกันคิด ร่วมกันตัดสินใจ อยู่เคียงข้างกัน ไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณกับเขาจะยังคงเป็นคู่กันอยู่ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การให้ ความรู้สึกดีๆ บางครั้ง แค่กำลังใจ ในวันที่คู่ของเราเหนื่อยล้าค่ะ มันเป็นเหมือนของขวัญราคาแพงเลยนะ วันที่เราเหนื่อยล้าค่ะ เราก็คงจะไม่ได้อยากได้อะไรมากนะคะ นอกจากคนที่เคียงข้างเรา กำลังใจ คำพูดดีๆ คำปลอบโยนนะคะ และเมย์มองว่าในเดือนนี้ ถ้า มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันในความสัมพันธ์ของคุณและเขา คุณจำเป็นที่จะต้องให้กำลังใจ อย่าถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เธอทำอะไรหรือเปล่า บางครั้ง การไม่ถามน่าจะดีกว่า อย่าเพิ่งถาม มันน่าจะดีกว่า บางครั้งแค่ให้กำลังใจ และเดี๋ยวถ้าเขาอยากพูด เขาจะพูดเอง ขอเพียงแค่คุณยังอยู่ตรงนั้นอยู่กับเขา คอยเป็นที่พักพิงใจ คอยเป็นความอบอุ่นให้กับเขา เหตุการณ์นี้จะทำให้คุณกับเขารักกันมากขึ้น เหตุการณ์นี้จะทำให้คุณกับเขานะคะ มีความผูกพันกันมากขึ้น มีความมั่นใจ เขาจะมั่นใจในตัวคุณ คุณจะมั่นใจในตัวเขา เหตุการณ์นี้เข้ามาตอกย้ำว่า คนทั้งคู่เนี่ยโชคดีที่มีกันและกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเมย์ขอให้ความรักของคุณมั่นคงแบบนี้นะคะ ตลอดไป แล้วก็ขอให้ความรักของคุณนะคะ สดใส ถ้าคุณชอบพลังงานหน้าไพ่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบก็สามารถที่จะทิ้งพลังงานไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ